ลงเม็ดอยู่นะพี่น้อง แต่ลงเม็ดอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าเวที ฝนตอนนี้นะคะก็เป็นก็ก็ หยุดไปแล้วแต่ก็มีลงเม็ด ทางเข้า หยุดหน่อยแล้วนะฝนหยุดแล้วแต่ก็มีมีโปรยโปรยนิดนึง ทีมกล้องทีมอะไรก็มาหมดแล้วนะทีมกล้องทีมอะไร ทีมงานกำลังตั้งเวที ก็ฝนก็มี ลงเม็ดนะคะ ไม่เปียกค่ะพื้นที่ดีมากพื้นที่เป็นทรายค่ะ พื้นที่ดีมากเลย ซื้อตั๋วเพจอะไรที่เราดูเมื่อคืนนี้นะคะเพจคู่จิ้นอะไรนั่นแหละค่ะ อะไรนะลืมชื่อแล้ว บัตรเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าค่ะเพจเสียแป่งอะค่ะ หยุดแล้วค่ะแต่ละก็มีลงเม็ดอยู่นะคะ หยุดหน่อยแล้วแต่ก็มีลงเม็ดนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับ หนูไปปักตะไคร้ให้แล้ว <laughs> จ้า เวทีดีหน้าเวทีดีมากนะไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นโคลนไม่เป็นอะไรนะนี่เห็นไหมเป็นทราย เป็นทรายจ้ะ ตกอยู่จ้าลงลงเม็ดค่ะไม่ถึงกับตกไม่ถึงกับเปียกนะคะลงเม็ดเดี๋ยวก็หยุดแล้วมั้งฟ้าแจ้งออกมาฟ้าแจ้งกันเนี่ย ไปปักตะไคร้ให้หน่อย หน้างานบัตรร้อยแปดสิบค่ะ หน้างานบัตรร้อยแปดสิบนะคะ สถานที่ดีมาก สถานที่ดีมากเลย ไม่ไม่ไม่เป็นโคลนนะมันเป็นทราย สถานที่ดี ฝนหยุดแล้วนะฝนหยุดแล้วจ้า ฝนหยุดแล้วจ้า
มีแต่หมู่พามวนคอยปลอบใจ เสียใจให้ความเจ็บช้ำ
ลงเม็ดอยู่นะคะ ซื้อตั๋วกลุ่มปิดได้เลยค่ะ ซื้อตั๋วกลุ่มปิดได้เลยนะคะ เวทีใหญ่มากค่ะ ใกล้ตลาดติดตลาด ตกค่ะลงเม็ดค่ะตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ หยุดละก็มีลงเม็ดหน่อย โปรยๆนิดนึง ตลาดรวยทรัพย์นะคะ พักตะไคร้เด้อพอนะ เออไล่ฝนไปให้แน่ เอาทีมงานก็มาครบหมดแล้ว รถพี่ใหม่ไทยก็มาแล้วนุ่น ปักลิงก์ใครมีลิงก์เพจเพจที่ซื้อแล้วใครซื้อแล้วขอปักลิงก์ให้หน่อย นี่บอสมาแล้วนี่รถบอสนี่ มาแล้วยังไม่ลงนะคะ เดี๋ยวเอาเน้นออกก่อนเอาของออกให้น้องก่อน ของเจฝเจขวัญ ที่ชอบส่ง อืม ไว้นี่เปียกบอของไอ้ขวัญ ดีท็อกดีท็อกดีท็อก ขวัญ อันนั้นเนี่ยพี่ตะวันส่งให้แล้วเนี่ย
เออไอ้ตัว เจ้าหัวเดี๋ยวเนี่ยลูก มีแต่ผัวอีดีมันมากินของหวาน
ได้ได้อันนี้มา เนี่ยค่ะที่ปักหมุดให้นะคะ อะไรไปที
เดี๋ยว
เจ้าไม่ได้สั่งของบอก
เนี่ย
ไอ้สั่งซูซีไม่เจ้า
เนี่ยอันเนี้ยกินได้บอมานี่ กินได้ไหมเนี่ยมันไม่เผ็ดเนี่ย
นั่นแล้ว ฝากฝาก
ฝากให้พี่เยา
ฝากให้คนชื่อยาว
เนี่ย ใครสั่ง
ไม่รู้เขาฝากมาไลน์แมน
เอาเนี่ย โอไลแมนฝากมาให้
ฝากฮะ
เนี่ยผลไม้กินได้ไหมอันนี้ไม่เผ็ดเนี่ยเลือกเอาไปกิน
ฝากให้ไม่ยาว
ซื้อมาฝากบอส
ฝากให้คนชื่อเยาว่ากัวนั่งอยู่นี่บ่มีคนชื่อเยานึกว่าคน
เออ
ที่ลิงก์เลยค่ะปักลิงก์ให้แล้วค่ะ
อย่าง
เก่งก็ไม่ได้สั่งได้ดี
สลัด
ใครเอามา
หนูซื้อมา
ไหนอ่ะ
มันก็มีแบบผลไม้มีสลัดโล กินได้มันไม่เผ็ด มีผลไม้ในทางร้านอืม เอาถุงใส่ไว้เอาเอาหน้ากล้องไป เอากินผลไม้
เฮ้ยเราจะกินไงอ่ะ
อันนั้นในกล้องหันดิในกล้องที่เขาซื้อนั้นไม่นะมีซอสพลาสติกอยู่ในนั้น นั่นดินั่นดิ
ไม่ผู้ใดขึ้นนั่ง ล่างมาเรียก
บริการแม่หน่อยโอ้ยบนพูดนะ ซื้อไปคนป่วยค่ะซื้อ สลัดโลกับไอ้นั่นมาให้พระเอกกับนางเอก
บ่เสร็จ
พี่เต้นเห็นนักดนตรีบ่ล่ะนี่ไม่ได้เรียนบ่
เอาเพื่อนหามาให้อยู่ ใช่ค่ะรีบๆเด้อ
โอ้ยใช่แท้มันขึ้นมา
<coughs>
ห้อยพวกเราเรื่องขัดเตียนเขาอยู่เสียงสีฟ้า
ซื้อใหม่ค่ะคนละ คนละกลุ่มเดียวกันเพจเดียวกันนั่นแหละคนละไลฟ์ ไลฟ์นี้จะได้ดูพี่ใหม่ไทยได้ดูจอมยุทธด้วยนะมันบอก <coughs> หนึ่งสามเก้า
เห็นว่าบอกไอ้จอมยุทธไม่ได้เบิ่งมันนอน
ไม่หลุมเนี่ยมีอยู่
โอ้ย มันตัวจริงเนาะ
นางเอกมาแล้วนู่นยืนอยู่นะเห็นไหมนางเอกมาแล้วเนาะ
เนี่ย นี่คือละมอ
เพิ่นสิกางเต็นท์บนไหน กางอยู่รถพุ่นบ่
ซุ่มอยู่แล้วนี่ข้างกลางก็ซุ่มอยู่แล้วไป
เดี๋ยวเด็กน้อยกับเด็กห้องนี่แล้วคนที่เขาเอาเต้นน้ำห้องนี่แล้วเจ๊เมาเต้นหรอบ่ เมาเต้นหรอบ่
มาขนของไปไว้รถ
บ่
จะเล่นได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป แต่ลงเม็ดยิบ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 แต่เครื่องดนตรีขึ้นไม่ได้
เล่นได้เล่นแต่ว่าคนดูจะมาไหม
<laughs> ซื้อเพจเดิมใช่ไหมใช่ค่ะเพจไอเสียแปงนะคะ
เอาพี่แกมากก็ไปนี่
พี่ด่ากับพี่แต่สายเดียวหันตัว
ภาพขึ้นพร้อมหมอลำได้ตัวนี้
ไปหาบูทางหนาบ่อึด เออมันอยู่คนละโซนกันดิ ใช่ใช่ใช่แล้วค่ะคุณเพจเมื่อคืนนี้
ปวดคือแต่งตัวไปเลยค่ะ
ตาหักเนาะ บื้ยแต่งตัวขึ้นตาหักเท แล้วเราคุณบอดแปลวยืนอยู่คนไหนมา
กระโจกอยู่เนาะ
ไม่มีค่ะเขาแจกกันหมดแล้วแอดก็ไม่ได้แจก
ม่านห่อนมาจน
สมพอมันนั่นนั่นน่ะมันเอา
ม่านห่อนมันนี่ฝนตก
บ่แห้งจ้ากะลงเม็ดลงเม็ดแต่ว่าเครื่องดนตรีมันสิขึ้นได้บ่ตกพอคันคันว่าคันว่าไปดำนาลูกก้าก็เป็นตะคันให้ก็ดอกกระเดีย
มาแห้งจะตกพลำคาญ ตกพลำคาญยังไง
เพจดูเมื่อคืนเนี่ยค่ะเพจที่เราดูเมื่อคืนเนี่ย ก็มีลงลงเม็ดแต่โปรยโปรยนิดนึง ไม่ถึงกับเปียกแต่ว่าเครื่องดนตรียังขึ้นไม่ได้ต้องขอเต็นท์ หาเต็นท์กันอยู่แสดงที่ไหนฝนตกหลายบอ แสดงที่ตลาดรวยทรัพย์บางบ่ออันนี้เขาเอิ้นบางบ่อบ่คือ เขาเอิ้นอะไรบางบ่อไหม
จากเด้อ
ตลาดรวยทรัพย์ค่ะ
บางบอล
เขาว่าหลังเคหะบางพี
บางบอลไปอีกเด้อ
เดี๋ยว ก็มีมีลงอยู่ค่ะมีปล่อยๆเห็นไหมยิบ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  จอจอไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะถือฝนเนาะเขาตั้งได้เลย โปรยโปรยนิดนึงนะคะ อืม
เอ็ดนี่เรียหลังคาโอ้ยเถียงหน้าหน่อยดีเด้อ เนี่ยเถียงหน้าหน่อยแล้วมัน ไอ้ไปใส่ ยางออกมาเราก็เปลี่ยนเข้าไปเลยว่าบ่มีของอยู่
บ่เบิ่งจอมหยุดบ่มือนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทได้ดูจอมหยุดด้วยนะ อืม ให้เดเดไปปักตะไคร่ เนี่ยเป็นปล่อยๆเห็นไหมเห็นเงาฝนไหม ก็ว่ากันไปอีกว่าจะได้เล่นไม่ได้เล่น แต่ลงเม็ดยิบยิบยับยับ เรื่องเล่นน่ะเล่นได้แต่คนน่ะจะมาไหมเหมือนพี่เยาพูดนั่นแหละ
อันฝนนี่นั่นเนี่ยไม่น่าห้องกับขาดมากอยู่เด้
นอนเหรอเนาะ อืม
มันฟ้าจะเขาเจ้าแล้วเป็นห้องกับขาดอยู่
เอฟซีเบิดแล้วเด้อใหญ่
ไปนานไปมันอีกเก่า
เก่าบ่ได้อยู่บ้านน่ะข่อย
อืม
ชื่อมันเจ็บความเด้
แมนมันคัน
มันมัน
คันดำน้าดำอย่างกับคันว่าสันไหนน่ะ ลงเม็ดละยิบละยิบ เดี๋ยวมันก็หยุดค่ะอืม เวทีกำลังขึ้น ใช่จ้าส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มาพร้อมกันเลยพี่ มาพร้อมกับสายฝน หาเต็นท์กันอยู่แต่หานักดนตรีเพราะว่ามันเป็นไฟไง แมนอยู่ รอดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไหลไม่เด้อเดี๋ยวไหลไม่เดี๋ยวลงก่อนเด้อมันแบตมันเปิดเดี๋ยวค่อยไปชาร์จแบตแป๊บนึง